คือจริงๆแล้วชุดความรู้พวกนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ มันมีอยู่แล้ว
อืม
มันมีแพร่หลายอยู่แล้วอย่างที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นเนี่ยมีละเอียดมากกว่าที่ผมพูดเยอะแยะ
อืม
แต่ว่าความสนใจของเราเนี่ยมันถูกบดบังไปด้วยกระแสที่มันเป็นกระแสโลก คือพูดง่ายๆว่าเราใช้ชีวิตเนี่ยเราไม่ได้คิดค้นหาความหมายจริงๆว่าตกลงแล้วความสุขความทุกข์เนี่ย เกิดจากอะไร
อืม
เช่นผมยกตัวอย่างนะครับมันตรงกันข้ามกับทางโลกจะเรียกว่าตรงกันข้ามก็ได้
ครับ
คือคนก็ถามพระพุทธองค์ว่ามนุษย์เนี่ยมีความทุกข์จากอะไรท่านบอกว่ามีความทุกข์จากตัณหา ตัณหาคือความทะยานอยากอยากมีอยากได้อยากเป็น
อืม
เมื่อเราอยากมีอยากได้อยากเป็นเนี่ยวิธีมีความสุขทางโลกเราก็คือเติมเต็มความอยาก
อืม
เรามีหลุมสักหลุมหนึ่งแล้วเราก็ เติมให้มันเต็มครับแต่ระบบตัณหาเนี่ยเวลาที่คุณครอบครองอะไรคุณจะเบื่อมันสิ่งใดก็ตามที่คุณกรีธาทัพเข้าไปยึดได้เนี่ย
เติมลงไปเรื่อยๆ มันไม่มีวันเต็ม
มัน จะหวือหวาอยู่แป๊บเดียวสมมติว่าคุณขับเฟอร์รารี่เนี่ย
ใช่เป็นแก่ทุกอย่างใช่ใช่
คุณไม่สามารถที่จะตื่นเต้นได้ทุกครั้ง
ใช่
มันจะจืดนี่คือลักษณะตัณหากรีธาทัพไปครอบครองอะไรสิ่งนั้นจืดชืดและสิ่งนั้นจะหมดความหมายตอนที่คุณไม่มีมันมีความหมายแต่ตอนที่คุณไปยึดแล้ว
ไม่มีความหมาย
มันจะไม่มีความหมายแล้วถ้าคุณวิ่งวุ่นเติมเต็มแบบนี้ไปเรื่อยๆมันจะนำไปสู่การเบียดเบียนผู้อื่น อยากได้อยากได้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นหนทางที่แท้จริงที่คนจะพบกับสันตินะครับสันติคือความพอใจในชีวิตคือความรู้สึกว่าชีวิตมันเต็มเนี่ย ต้องเป็นระบบที่ทำลายตัณหา
อืม
คือทำลายความอยากมีอยากได้อยากเป็น ในนี่คือเบื้องต้นนะครับพวกนี้เป็นธรรมะ เรียกว่าเป็นโลกียะก็ได้คือเป็นธรรมะชุดพื้นฐาน
อืม
ที่มนุษย์ต้องรู้ว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้ ความจริงก็คือชีวิตเนี่ยไม่มีวันที่จะมีความสุขจากการ เติมเต็มมันจะมีความสุขได้ประเดี๋ยวประดาว แต่ความสุขที่แท้จริงเนี่ยคือต้องมีความสุขผ่านกระบวนการที่ ชำระล้างกิเลสพวกเนี้ยแต่เราไม่ได้ถูกสอนกันเป็นแบบนี้
ถ้าเราพิจารณาดีๆในทุกๆวันที่เราทำอยู่นะครับ
ครับ
ในวิถีชีวิตสัมมาอาชีพปกติของคนทุกคนเลยนะครับจริงๆเราก็เติมไอ้หลุมนั้นอยู่
ครับ
โดยไม่เข้าใจหลุมด้วยเติมไปเรื่อยๆโดยไม่เข้าใจภาพรวมด้วย
มนุษย์เราเนี่ยรวมทั้งถึงตัวผมด้วยนะครับคือเราถูกสอนให้มองไปข้างนอก
ครับ
แม้แต่การศึกษาจิตใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเราศึกษาเป็น case study เอาคนมาเป็นร้อยเป็นพันมาทำเคสมาดูแต่วิธีการเจริญสติเนี่ยมันปัญหามันคือเราไปศึกษาจิตใจ จากจิตใจคนอื่น
แต่ไม่ศึกษา
มนุษย์ไม่มีวันที่จะเรียนรู้จิตใจได้ถ้าไม่เรียนรู้จิตใจตนเองแบบลึกซึ้งเพราะจิตใจเนี่ยมันไม่ใช่วัตถุ มันไม่ใช่สสารมันมีความละเอียดสมมติว่าความโกรธเนี่ยแบ่งได้กี่ชั้นนี่แบ่งไม่ถูก
อ่า อ่า
แต่วัตถุนี่มันยังแบ่งได้เพราะมันหยาบมากกว่า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ระบบจิตใจที่ดีที่สุดมันคือการสังเกตใจตนเองธรรมะเนี่ยมันก็อย่างที่ผมบอกครับมันมีเป็นชั้นๆ
อืม
เมื่อเราเข้าไปถึงชั้นที่หนึ่งเนี่ย เราเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะอยากรู้ชั้นที่สอง แล้วเราเดินไปเรื่อยๆเราจะอยากรู้ไปเรื่อยๆมันเป็นวิวัฒนาการที่พัฒนาตนเองไปเรื่อยๆ
30 ปีเจาะใจ
แม้แต่ความตายคุณยังไม่กลัว สิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากคนทั่วไปก็คือ คุณทำอะไรจากวันนั้นที่มีการเปลี่ยนแปลง ซึมเศร้าที่ว่านี่อาการเป็นไงฮะ คุณเลิกได้ด้วยอะไรยังไง
30 ปีแห่งแรงบันดาลใจผ่านแขกรับเชิญนับพัน
ขอโทษที่ไม่สามารถกลับมาได้ ถ้ากลับมาก็ไม่เคยเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว
ผมอยากได้เงิน10 บาทจากทุกคนลองเอามากองรวมกัน มันช่วยได้เป็นพันเป็นหมื่นชีวิต
และก้าวใหม่กับการเปิดทุกพื้นที่ความคิดแรงบันดาลใจสู่อนาคต
ถ้ายังหายใจอยู่เรายังมีความหวัง พรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้เสมอ